นี่คือของก๊อปเลย คือกันเป๊ะทุกอย่าง
เออ อันนี้ยี่ห้อ Honda อันนั้นก็ว่ายี่ห้อ Honda
เน้นลงแม่นั่นน่ะ
แต่คือแบบเป็นคนละที่เลยเพิ่นว่านะ ตอนไปซื้อเพิ่นก็ว่าเป็นของไทยเพิ่นว่านะเนาะ แล้วพอมาใส่งานอะไรทุกคนบ่ทนทานคันว่าของไทยนะอีหยังก็ทนทานไปหมดเนาะใจไทย 100% เพิ่นว่าของไทยใส่ดี สบายดีพี่น้อง สวัสดีมาทุกคนเด้อน้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ มื้อนี้เราก็มาสวนยางเป็นมื้อที่สองแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็พากันมาสามคนมื้อนี้นะ โอ้ยเหนื่อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นภูกำลังว่าสิคักๆพัดเราบ่ขึ้น
โอ้โอเคเลย
ไป
มึงไม่จักหันตัวเห็นบ่
จะเห็นจักเลย ว่าแม่น
ดึงขึ้นบ่
ก่อนตี
มอละมอสิบ่ได้
ยิ้มเลยแม่ ไหว มาหน้าบูดหน้างอยังไง โอ้หัวก็บ่ได้ลาดได้
ใจน้อยแท้ โอ้คนเดียวว่าหัวพ่อคุโบราณ
คือมันว่า คือมันจะไปปลูกผมว่ะขีดอย่างนี้ ยิ้มแน่พอ
มันมีได้จะอาย
ยิ้มเนาะ ยิ้มนะแม่
ยิ้มแน่พอ
อืม
ยิ้มแน่
นี่
ยิ้มเลยนึง
มื้อนี้น่ะมืดมื้อ
ในแอบยิ้มอีกเยอะ
อ้าวเพิ่นรถอีแตนมา
เออไอ้แรกรถอีแตนมาติ
รถอีแตนมา มันพักกินข้าวแล้วตอนนี้นะจะมีเสียงจักนะ
ก็คือมื้อที่เราพากันมาตัดหญ้าแล้วก็ มาบึ้งเพิ่นตัดหญ้าพ่อแม่ทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาหันให้เพิ่นเหมา อัน
จ้างเพิ่นเหมาตัดหญ้าสวนยาง
แม่น จ้างเพิ่นตัดหญ้าสวนยางก็คือเพิ่นเหมาเอาเลยสวนยางใหญ่ตัวใหญ่นะทุกคน แล้วตัวน้อยตัวที่เฮามาตัดแล้วนี่นะแม่น
พ่อเป็นคนตัด
พ่อเป็นคนตัดแล้วน้องแฟดเป็นคนฝันต้นไม้ใหญ่เอา
แม่นเพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นตัดคือย่านเพิ่นตัดต้นยาง เพราะว่าบางบ่อนเฮากับหากะปลูกเฮาไปปลูกเสริมเพราะว่าบ่อนมันตายนะมันยังน้อยย่านเพิ่นบ่เห็น
ไปแบกเอา
ฮะ เอาพาย
เดี๋ยวเสียงตัดหญ้าเพิ่นไปตัดถึงพุ่นก็
เออตัดถึงน่าจะตัดถึงมาพายไหม
เพิ่นน่าจะตัดทางถึงลงมา แล้วเราก็สิพากันมาเปิดหน้ายางขีดยางให้พ่อเลยทุกคน ซึ่งสุดแล้วนี่ก็พากันมาเปิดแล้วพ่อขีดได้2 เดือน3 เดือนนี่แหละแล้วพ่อ
บ่ฮอด 3 2 เดือนเดือนปลายนี่บ่พอเนาะ
ก็พัก แล้วพ่อก็พักไปปลูกยางแล้วก็บ่ได้ขีดเลยทุกคนละวันนี้เราก็พากันมาเปิดหน้าไม้ให้พ่อเอาบัดนี้นะ ไปเดี๋ยวเราก็สิพากันไปเลยทุกคน
เอาไล่บ่ไล่
ยางขึ้นภูอีกแล้ว ตอนนี้เราสิแบ่งกันเนาะพ่อหันสิไปตัดหญ้าส่วนน้องยูกับน้องบอมหันสิเปิดหน้ายางให้พ่อ เพราะว่าใกล้สิได้เมื่อแล้วทุกคนคันบ่เปิดหั้นนะพ่อสิได้เปิดผู้เดียวแล้วมันเมื่อยก่อนคิดได้เปิดนะ คิดว่าเมื่อยละมาเปิดนี่แห้งเมื่อยก่อน มีจักอันเทบอกคือได้ยินเสียงแต่ไอเดียว อันเดียววะเอา หนึ่งแวว ตอนนี้เพิ่นก็ตัดหญ้าอยู่ฟากพี่ พอบอกว่าจะไปหม้อหลาย โอ้ย หันใจยากทุกคนเดี๋ยวชาน้องบอมมาแล้วสิไปเลาะเปิดหน้ายางโอ้เอามีดได้บอม เอามีดมาขี่เซาะดีมันทะน่ะ ป้าป่านในผ่านเนาะ เบิ่งมีดคัดเอวเพิ่นได้เพิ่นมา
เอื้อ
ดึงพิษตาปาดทองตัวเอง
มันเป็นมีดแลบไง มีดบางเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปเซาะดีม
เอาจะไปทอดดีม
ทุกคนมีดขีดเฮากับเตรียมโฟมละ เฮ้ย
เอื้อ
จากราคาเท่าใดแล้วก็เดือน
บ่มีวันเน็ต 17,500
7,500
บ่คือตอนนั้นเนาะโลนึง22,000
ขึ้น25,000บ่ขีดจ้ารุ่นนี้ขีดโล10ปลายพันเอา <laughs> มันสิได้พูด ไป
25,000กีบนี่คือจากบาท
25,000บ่แน่ใจคือกัน
เกือบ50 บาท
โอ้
กันยางเขา50 บาทนี่โอ้
เดี๋ยวสิให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือส่วนอย่างน้องแฟดนะทุกคนเห็นบ่แจ้งๆอันนั้น นี่ค่านั้นมาแล้วทุกคนเนาะก็สิประมาณค่านี้เลย นี่ ค่านี้ แล้วก็ถามว่าตึบเฮงบอกกะบ่ค่อยปานใดเพราะมันตึบอยู่บนหัวกับอยู่ข้างข้างหันละแม่นอยู่บนที่อัน น้องอยู่กับอันแม่กับพ่อกับน้องพร้อมไปตัดมื้อนั้นมันตึบอยู่บนนั้นแต่ว่าพ่อหันบ่ได้ให้เพิ่นตัดเนาะทุกคนเนาะ แล้วเพิ่นมาเหมาเอา ประมาณ3 ล้าน 3ก็จะประมาณทึบอยู่ 5,000 ปลาย 5,000 บาทเลยทุกคน5,000 ปลายแล้วก็ปลายน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ3 ล้าน 3โอ้เพิ่นมาตัด ก็คือว่า ตัดแล้วไหวอยู่ได้พี่น้อง ได้หนึ่งสองสาม สามแถวปลาย จักสองหัว มันพากันมาตัดเนาะ นี่ เป็นนางทุกคน แบบ เพิ่นตัดนะแบบเป็นตะยานขนาดจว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 ดไปเลย ต้องได้หลีกทาง
จูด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 เอาขี้เงีย
ไปอัน
ไอ้ เล่เนาะทุกคนเพิ่นมาเหมา
บอกมันว่ามีอันตันอยู่ในกระบิวเขานะ
เพิ่นมาตัดหญ้าให้
แม่น เจ้ามาจะจักโมงเดี๋ยวแหละ
มาแต่เช้าพู้นนะ
แต่5 โมงคนว่าคนว่า
อ๋อ
8 โมง
ประมาณ7 โมงนี่แหละมาบ่ได้ตัดหรอก
อันนั้น7 โมงอันนี้8 โมงโอ้คงใส่ก็มาคนละเทื่อ
เอามันยังไม่ได้ตัดเลย นี่เนี่ย อันต้นยางเนี่ยเอ็ดให้พ่อละเอียดเนี่ย
มีว่างอย่างเหรอ
เออยังต้องมี
นะแกนอันนี้ก็ยังบ่คือกันอันนี้นะ
ตัด ละเอียดนะพ่อเนี่ย
คือมื้อนี้มีจักสองหัวเนาะมาตัดเนาะ
นะอันนี้ก็ยังบ่คือกัน
ตกลงเขาสิมาเวียกเนาะสิมายืนเพิ่นฟ้อยอยู่
มันบ่แม่นแล้วนี่ลูกเลยตอนนั้นลูกเลย
ลูกแล้วแตกมือนั่นเตะหัน
โอ้ไกลกันหลาย
หั่นไปผัด
เนาะ
คนละยี่ห้อเลยนะ
ไกลกันหลาย
นั่นของไทย
กาเสื้อที่
เว้าเรื่อง
อยู่
ใบมันนี่ใบกาเสื้อที่
จักเนาะพี่น้องเพิ่นหลุมกันเรื่องจัก
จากของ
เห็นบ่
อัน
ไทยเพิ่นไม่ไว้ใจของไทยที่สุดแต่ว่าโดนหลอก
บ่แม่นกามาบินน่ะติจะเอามาตัดได้กามาบินน่ะ
จีนก๊อปปี้
เพราะว่าของไทยอะซั่นดิ
บ่อันใบหั่นน่ะ
ใบวะ
จีนอันนี้คือแบบของจีน
เฮ้ยมันแตกอ่ะ
เออ มันหักได้
อันนี้คือของเฮาเป็นของไทยทุกคน
มันกระเสื้อเนี่ย
ของเฮาบ่ได้ของเฮาบ่ได้แตกเลยของ
เบิ่งแต่อันนี้
จักลิงบักแงงใส่ก้อนหินมันบ่เป็นหยัง
เฮาเหนียวบ่เหนียวนี่
อันนี้แม่นของไทย
มีแต่เบี้ยวหน่อยเดียว
แต่ของพ่อนี่
เออกาคือกันได้หลักกาเล็กซี่เห็นแต่ว่าบนบ่มีอัน
พ่อจะฮู้ซื่อๆนี่ตอนนี้ ดูกระเสื้อนี่เห็นบ่
เพิ่น เอาออกที่อัน
เพิ่นบ่เห็น มันนะฮะ
นี้แกะออกเลยวะ
บ่ได้แล้วเด็กมัน ติด
อันนี้ Honda ซื้ออีกปีจัง
เลยสภาพ มันได้4 ปีแต่ว่า เบิ่งมันเอสคือกันแน่นี่เห็นบ่
ก๊อป
เนาะ
อันนี้คือของก๊อปเลยคือกันเป๊ะทุกอย่าง
เออ
เป็นข้องมาเลยอะไรนี่ คันนี้ก็บ่ได้
เหมือนของเวียดบ่จัก
แปลงคาบิวแล้วเสียงบักดัง
อันนี้หากระซื้อ
เขาสิ้นเตียแบบจาก
เน่าบ่เน่า
เนาะทุกคนเนาะหากระซื้อได้2
คำแพง
ปี แม่นว่าเพราะอันนี้หากระซื้อได้ 2 ปี
2 ปีหรือ5ปีเข้า 6ปีแล้ว
ของเฮา 5 ปีสิ6 ปีแล้วทุกคน
นิ่มใหญ่เลย
ยัง
นิ่มอยู่เลย
เอ้ยบ้านเดิมบ้านนั่นแหละนี่
จากอันนี้ฟังเสียง
มันติดมัน
นะ
ติดให้ฟังเนาะ อันนี้ของไทยอันนี้นะแต่อันนี้น่าจะเป็นก๊อปปี้เพิ่นก็ว่าของไทยแต่ว่าก๊อปปี้แต่ว่าเสียงอีหยังหั้นนะ คล้ายทุกอย่างหมดของไทยแต่
ตะกี้ก็ชอบ
นี่เราเปลี่ยนใหม่
ว่าเสียงบ่คือ
ดู
ดูที่มันน่ะ
เอาน้ำกวางปัก
ดูน้ำมันอยู่กระบี่ที่มด ดูน้ำมันจืดจืดจืด
ดูดเอาน้ำมัน
ยกที่มันเนี่ยออกน้อยก็ดูดแต่ว่าบุมีน้ำมันพวกนั้นแล้วเอาเข้าบึง
ออก
มันเป็นอันเดียวก็จึงดูดออก
ตัน
มา
มันตัน
เอาน้ำไป
ลงซิดกับไฟซะละ
คือบ่จี๊ดบ่จืดเลยสินะ
เออมันจี้
ไอ้ลงซิดกับไฟซะละหุ่ม
<laughs> จะผ่าเพิ่นหัวแม่เพิ่นกำลังดูดน้ำมันอยู่อย่างนั้นสมัคร
จริงจังอยู่ น้อยนี่
กลืนเข้าไปกระดีดเลยนะ
ออกบ่น้ำมัน
ตัญญาบ่เศร้าเลย
น้ำมันออกบ่
บ่ออกเลย
โอ้
ดูดหิง
บ่ออกสิไปได้ มันก็ออกแล้วเนาะ
เบิ่งมาพอ
มาพอสิดูดให้เบิ่งว่านี่
มันกระดูกเกิด กระดูกคือกัน
โอ้บ่โหดเลย
มันไปทิ่มมันได้ตอนนั้นล้างดีๆแล้ว
เอาไปล้างดีๆ
นั่นนะ อันนั้นมันเป็นไฟเป็นไฟอยู่
นี่มันตองโดยเฉพาะแน่นอน อันนี้เอ้ยอันนี้เขาเอ็ด มันชื่อเอาเงินซื้อ
เฮ็ดเอาเงิน
เรียกน้ำมันมึงไหม
เฮ็ดเอาเงิน เบิ่งตะ
เฮ็ดดีไล่เขา
ก้านทุกคน
เขาก็บ่ได้ขาย
เห็นบ่อันนี้มันสิเป็น มันบ่เรียบมันบ่เรียบบ่แม่นมันบางมันบ่เรียบมันสิเป็นแบบ
เป็นบ่
กระตูดกระตีด และอันนี้ คือของ ไทยยี่ห้อใดบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่า
บ่ได้แล้วมันเปียกกระบี
ของไทย
ยี่ห้อฮอนด้าก็อ่านมึงแม่
ขนาด
ยี่ห้อ Honda
นะ
ลงแม่
<laughs> แต่ว่าลืมบ่ฮู้ยี่ห้อใดอันนี้ยี่ห้อ Honda อันนั้นก็ว่ายี่ห้อ Honda
เน้นลงแม่นั่นน่ะ
แต่คือแบบบ่เลยทุกคนแบบเป็นคนละทีบเลยเพิ่นว่านะ
นะ
เสียงต้องได้ดูดน้ำมันออกทุกคนก่อนสิได้ โอ้โห ตอนไปซื้อเพิ่นก็ว่าเป็นของไทยเพิ่นว่านะเนาะ แล้วพอมาใส่งานอะไรทุกคนบ่ทนทานคันว่าของไทยนะอีหยังก็ทนทานไปหมดเนาะคนลาวเฮานะ
น้ำกระบิว
เกือบว่า 100% เลยใส่แต่ของไทยเพราะว่าของไทยดีเนาะน้องบอมเนาะ
ป้าซุ่มความหัวใส่ใบนี่ขวด
พอมักซื้อแต่ของไทย
แม่น ไว้ใจไทย 100% เพิ่นว่าของไทยใส่ดี
ว่าจะเป็นรุ่นไทยของก๊อปอีกละ อันนี้ของไทยแต่ของก๊อป
ค่อยไปคัด
เบ็ดฟ้าว ไอ้ฟ้าวนี่ มันไอ้แห้งไรแพ้มันเลยไอ้ใบ
ค่อยเลี้ยงลงนะ
ค่อยเล็ง ไก่คือบ่ได้เลยค่อยๆเล็ง
เลี้ยงหัวใบมันกินตัดเจ็ด
อัดนี่ก็บ่ได้ อัดก็บ่ได้เลย
ป้าก็บ่มีอัดละ
เป็นอันนี้แหละอัดนะ
ลมปัดนี่อะไรก็บ่แห้งอีกลมบ่เข้า
อัดบ่ได้ละ โอ้ยเราก็จะน้ำมึงจากหน้าเลย กินข้าวแล้วบัดนี้
เอาน้ำมันพอดีก็มันค่อยแห้ง
เพิ่นละสิขึ้นแล้วเฮาสิลง้
โอ ยว่าน้องจักรนี่ยอมละ
พอหมวกผู้เด้อหมวกไอ้แหละ
เดี๋ยวพอซื้อรถนี่ เนี่ย
เขาว่าเป็นหมวกเจ้า
เดี๋ยวพอซื้อรถนี่กูก็ยอมละ
ไปเฮานะหน้าที่ของเพิ่นมานั่งฟังเพิ่นเว้าอยู่ตัวหน้าที่เฮาไปเปิดหน้ายางมันก็เนาะ
ยันใบตัดหญ้าเด้อ
คนละเจแล้วเพิ่นตัดอยู่นี่เขาก็มาเสียที่แล้ว
ที่ยามา
แม่นเปิดหน้ายางอีพอ
เปิดหน้ายางเพราะ
มึงนะต้นเด้อบอก เขาท่ากับบอกเพื่อนมันเด้อ
บ่ฮู้แหละ
แม่ไปก่อนวะ
เปิดไปก่อนโลด
เปิดไปหมดเลย
เอาเปิด
เปิดให้เลยวะ อันซ้ำนี้ค่ะบ่ฟ้าวเปลี่ยนหน้าเนาะ
แป ลงก็ดูเบียวบักเบียวเล็กกันก็ได้ คันไอ้เด้อฮู้เลิกเกะบ่ซะ
มึงมาคิดบอกกูรู้สึกว่ามึงคิดงาม มา
บ่มึงคิดโลด
มึงคิดงามมึงเฮ็ดเอาหน้าโลด เออมึงเฮ็ดไม่อู้อย่างออกดีเนาะ อู้ไงน้องยูเฮ็ดทุกคน โคตรเก่งเลยเสาะเสะชัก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 เลยมึงไหม
มึงหลอกไส้กู
อ๋อทุกคนรู้ไหม นี่ ป้อโคตรงามเลยคิดอย่าง
มึงอีบอมเซาะแตกหมดเลย
นี่ เห็นบ่น้องวอมเสาะแตกหมด
อันนี้คือน้องบอมเซาะ
น้องยูเฮ็ดบักงามๆทุกคน
เอาอีกมีดนึงบ่หรือว่ามีดเดียวพอ
เอาเฮ็ดหมดซะอยู่บัดนี้นะ
เอาอีกมีดนึงบ่หรือมีดเดียวพอ
มีเดียวก็พอแหละ
เอาคือบ่เอากระโปะมาใส่โอ้
โอ้ โอ้อย่างออกดีได้นี่นะ
เฮียหมดแล้วนี่นะ
คันมาแต่เช้าแฮงสิออกดีกว่านี้เนาะ
อันนี้นี่โอ้ ว่าสิบ่เปลี่ยนนาละ
เป็นยัง มันเป็นเลย
นามันเต็ม ต้องได้เปลี่ยน
เซาะลงบ่มันเปลี่ยนนะ มันต้องลาวแปลลาวเนาะซับลาวแปลลาวทุกคน <laughs> มันอยู่ต่ำยากคิดยาก เนาะ ว่าบ่
เปลี่ยนภาษาใช่ไหม
อย่าไปยุ่งเกอใบจักเราเถอะ ใบจักเราแตกก็ได้
นั่นเหรอ ไอ้นี่ป่ะ ไอ้ตัวแปรเมื่อกี้น่ะ
เที่ยง
สามารถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ มาใส่กบโบกอีกโอ้เป็นตะยานดิ
ไปเกิดแทน
บ่วัยรุ่นเด้ใส่กบโบกแล้วมันก็ยากยางแล้วมันของข้า
<laughs> ไปเลาะเปิดนาก็เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าน้องบอมน้องยูสิเปิดนาได้หลายเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เขาก็ขีดยางได้4แถวทุกคน ขีดไปขีดมา ก็มาบึ้งโมง สะโพกหิวเขาแวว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 อยู่ แม่ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 14:08 ละหรือว่า2 โมงสวยนั่นเองทุกคน ทุกคนกสิบาเลยหาก็ได้4แถวผัดว่าอีกก็คือน้องบอกกับน้องยูนะ แพ้วเหลวไปพร้อมเลยเนาะทุกคนเนาะแพ้วบ่ให้มีกระตอกกระโตแพ้วบ่ให้มีหญ้า นี่ให้มันเป็นเลวเป็นเลวไปอย่างนี้มันก็เลยว่าซาในการขีดยางเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ ซาในตอนแรกนะแล้วมือต่อไปเขาอาจจะไหวก็ได้ขีดนะทุกคนเขายอมซามือนี้เพราะว่าจังได๋เขาก็สิปรับเขาก็สิปรุงเขาก็สิเฮ็ดอหย่างแต่ละอย่างเลยเอาหน้าลงเอาเด้อดีมแปลงดีมเด้อเขาก็เฮ็ดให้ละเอียดเลยมือนี้เลยซะ แล้วมือต่อไปเขาก็ได้ขีดสบายๆเนาะทุกคนเนาะ ไปตอนนี้เขาก็สิพากันไปกินข้าวก่อน เห็นเพิ่นกินข้าวก็ว่าสิได้โอ้เพิ่นกินข้าวไวเว้ยหากันจักโมงนึงลืมบึ้งโมง แค่แม่น2 โมงละ <laughs> เหนื่อยทุกคน เดี๋ยวสิลงไปกินข้าวเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าข้าวสวยของเฮามื้อนี้เฮาสิเอาอีหยังมากินเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวสวยนำกันเด้อเนาะก็คือเอาข้าวสวยมามื้อนี้ก็สิมีหมกนอ
มกนออีกแล้ว
ลาบงัว
ลาบงัว
แล้วก็แนบคะแนบปลาน้อยอันนี้แจ่วบักเดือพี่น้องแซ่บแซ่บเบิ่งแม่
มันเจ้ามักเลือเขาเอิ้นหยังก็
ตำเมียง
อืม
บึงบักเดือเนี่ยทุกคนอ้าวแซ่บ
เสียมคำเดียวกับตายเพชรเพชรว่าสิบ่เพชรเบิ่งมาแดงอลัดนี่มีแต่ส้มเบิ่งไหม
คักพี่น้อง แซ่บขนาด
มีแต่ส้มมะขามอ่อน
แต่ส้ม
<laughs> ตัวหลายมันจะมีของกินอะไรมีแต่ส้ม เดี๋ยวสิมากินข้าว
คะแนนนี้บ่มีไผกินก็เลยบ่เจาะเนาะพี่น้อง
พากันมากินข้าวแซ่บ
มากินข้าวสวยนำกัน สิกลายเป็นข้าวแรงละ <laughs> 2:30เปิดหน้ายางบ่เดียวเนาะรู้สึกว่าฮอด2:30แล้วโอ้ไหวขนาด
มื้อนี้สิพากันได้จักแถวนี่
หากันได้พูดละ2แถว เปิดแต่ตอน 11 โมง
คือว่าจังเด้อนี่เนาะเฮาก็ได้
มื้ออื่นมาต่อสู้ไหม มื้ออื่นเพิ่นต้องตัดมาฮอดเทือนเนาะมันลงมาแล้วเลยหั่น
ตาย เอาลงมาไวแฮะ
เพิ่นในทางเอาตี้อยู่ถึงค่ะ
เนาะมันได้ตัดเอา
แล้วเขาบัดนี้มาตัดกล้องนี้
เฮาตัด โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพากันมากินข้าวก่อนจังว่าอัน บ่ละเอียดปานเด้อนะจักเพิ่นหั่นมันบ่ปานเด้อแล้วจักบักเปะหั่นน่ะ
เลงบ่ออก
<laughs> เฮงบ่ออกแล้วค่ะ
จักเลงบ่ออก
นึงมานะเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อน่ะเพิ่นคิดว่าเป็นของไทยทุกคนเพราะว่า ราคามันก็แอบแพงอยู่เด้อเนาะเพราะว่าสินค้าไทยอยู่บ้านนอกแฟดน่ะมันแพงบัดนี้เขาเจ้าเอิ้นมันแพงจังซี่นะแล้วมาบอกว่าเป็นสินค้าไทยอีกแล้วคนก็หลายคนก็ลงเชื่ออยู่ใด
ถ้าคนบ่ฮู้นะ ถ้าคนบ่ฮู้จะลงเสื้อ ถ้าคนมีประสบการณ์คือพอนี่จะบ่เป็นหยังเนาะ โดนหลอกก็ยาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวสิเป็นเร่งขีดยางให้พ่ออีกเบิ่งกันว่าสิได้จักแถวเฮาก็สิลงมาซ้ำเพิ่นอยู่ว่าหรือสิได้
เปิดยางบ่แม่น ก็ออกดีอยู่ได้ล่ะเนาะ ขีดปกตินี่โอ้หิง
ซ้ำขี้เป็ดขี้ไก่ เออ ลงซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่
เออ
<laughs> ตอนนี้พวกเราก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วทุกคน พากันลงมือมาขีดยางมาเปิดหน้ายางต่อ แล้วก็เพลวทางเนาะมันสิเป็นแบบนี้เพลวลงไปบอนเดิมมีไม้ก็เก็บออกในคลองลงมาลมลงมาเจ็บเติบได้ผัดว่าดินผัดดินสูงทุกคนเอ้ย คันดินเพียงบ่คือว่าดอกบ่เก็บซ้ำนะ <laughs> แต่ว่าดินมันสูงคลองหน่อยนึงนี่หัวซักลงไปเนอพุ่น
กิ้งลงตีนผูไปแล้ว
<laughs> เออกิ้งลงแทบบ่ได้ย่าง
เฮ็ดวิธีคือตอนคือกิ้งอันมันข้างเครือไม้บ่แม่นเครือไม้ก็ข้างต้นไม้ประมาณนี้แหละ
เอ็ดคือเก็บอย่างหั่นเนาะจะว่าเซาะคอนนั้นบ่เห็นเลยได้ ตัวเท่าปัจจุบัน
ถามว่ามันสูงเฮงบอกก็ไม่ได้สูงเฮงเลยเนาะ
ก่อน มันบ่ได้สูงแค่มันสั่นซื่อๆ
เอ้า
เอาอันนึงสูงอันนึงสั่น เอาคำว่าสั่นนี่ก็มันก็บ่ได้เพียงเด้คำเอิ้นสั่นนี่เขาเอิ้นอย่างนี้สั่นนะคันสูงก็เป็นอย่างนี้สูงนะจึกขึ้นอย่างนี้เอาอันเดียวกัน
อันนี้แหละเขาเอิ้นสูง
หรืออันเดียวกันอันเดียวกัน
อืม อืม โอ้ตาเปลาวอีกละ
<laughs> นี่น้องบอมกระเทียวปัดปัด บอมมีคิดมึงดิ
นี่คิดถึง
คือบ่เอาลงมาเลย คือบ่เอาลงมาเลย
เอาลงมาให้ได้ไหมนี่
หึ
นี่นะหน่อยนี่นะเมื่อกี้นี่เที่ยทางมาแล้วได้เอามา
ไม่ หยัง
มีขีดกับมีดนี่นะ
ก็อันนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราสิลงมือขีด ยาง
โอ้
แต่กระเพว อนามัยไปพร้อมคือน้องยูว่าหั่นแหละ
เฮ็ดดีมื้อนี้มื้ออื่นมาเฮาก็จึงบ่ได้เฮ็ดจังใดให้มันก็ซ่าแล้วเด้มื้อนี้นั่นแล้วก็ค่อยซ่าไปโลด เฮ็ดไวได้มันบ่ละเอียดทุกคนเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละอันเทื่อละอัน บัดมาขีดแท้ๆนะมันจึงไหวบัดมาขีดแท้ๆนะอันนี้เฮาแค่เปิดหน้าให้มันเป็นห้องเป็นหอยบ่อนใดต่ำเฮาก็เอาลงบ่อนใดสูงเฮาก็เอาขึ้นจังซี่เอาบ่แม่นละบ่อนใดต่ำเฮาก็เอาขึ้นบ่อนใดสูงเฮาก็เอาลง <laughs> เว้าสลับปะซับซับซ้อนละ
ตัด
ฟ้าแตกลายแฮะ
ไม่ใช่ดูนี่
ทุกคนตอนนี้เราก็ขีดยางได้2 4 6 8 8แถว
แปดแถว
8แถวละได้คนละ4แถวทุกคน เดี๋ยวเพิ่นก็ตัดหญ้าแต่คานี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะคาหึง
ว่าคือสวย
แล้วก็คานี้มาพี่ทุกคนนี่ จนลงไปกองพุ่นแหละไกลสิฮอดเที่ยงเก่าละ แล้วเพิ่นหันกำเหนือก่อนเพราะว่า
จักเป
จักเป้ทุกคนจักตัวหนึงหั่นละแม่น จักเป็นอีหยังบ่แล้วจักตัวหนึงหั่นละแม่น หม้อน้ำมัน แตก หม้อน้ำมันแตก
เอาไว้นี่ก่อนนะเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งช่วยได้บัด
แล้วตอนนี้เราก็คือซีด
เปิดหน้าก็ได้
สิมาซีดน้ำส้มใส่เนาะทุกคนเนาะเปิดหน้าก็ได้อยู่น้อยหนึงบ่ได้หลายก็ได้น้อยหนึงละคันสิบ่ซีดน้ำส้มเด้อก็ย้านมันแบบฝนมานี่
เสียดาย เราก็ไม่ได้เปิดหน้าก็ไม่ได้จริงจังอยากเอาน้ำยางดอกแค่เปิดหน้า
แค่เปิดหน้าให้มันเป็นรูปเป็นทรง
ลองทาง
ลองทางซั่นให้มันเป็นรูปเป็นทรง เวลามาคีดมือหน้าแล้วมันจึงบ่ได้ยาก
ไปสิเอาตุกใด เอาตุกใด
เอาตุกบ่โปด <laughs> ทุกคนเห็นอันตะเวนเนาะเออเนาะตะเวนนี่ยังบ่ทันตกทุกคน แต่ว่าตอนนี้ 6โมงแล้วเด้6โมงเย็น
ตอนนี้6 โมงแล้ว 6 โมงเย็น ทำไม
หนึ่ง3 ทุ่ม3ทุ่มจากโมง8โมงเนาะ
3 ทุ่ม 8 โมง
ตอนนี้1ทุ่มแล้ว
เออแม่นแม่น
แม่นเออเพลงซาดดิเพลงซาดห้องตอนแรง ไปอู้
คือออกล่าแหงเลย
เดี๋ยวไปเลาะซีดน้ำส้มบึกก่อนทุกคนพอดีซีดน้ำส้มแล้วแล้วพอดีมืดแล้วนี่ ตอนแรกว่าซีดน้ำส้มแล้วสิไปอัน เกี่ยวหญ้าให้ตุงัว บึ้งสูงนี่คือสิบ่ทันเกี่ยวเลยเนี่ย มันค่ำก่อนละ
ไปเดี๋ยว
ดูได้อยู่ก็ อันนี้ซ้ำไข่เป็ดไอ้นี่นะ <laughs> ให้น้องบอมซีดแถวนั้นน้องจูซีดแถวนี้ ไปลงมือทุกคนเดี๋ยวค่ำก่อน
เนอะเฮ็ดคือสินักนี่เนาะตายแท้จริงน้ำบ่มี <laughs>
ไปพี่น้องตอนนี้ซีดน้ำส้มแล้วละเอาก็สิพากันกลับเมือเฮือน
เบิ่งน้ำอยู่กระตุก <laughs> ตอนย่อให้คือว่านักแห้งเนี่ยอู้คิดว่าหัวหนูโอ้โนได้โนว่ะ
ยุงกัดไฟดับไปหีบมือ
ไปเมื่อ
ยุงหลายหลายตอนแรงสิล่ะ
ตอนสวยบ่ค่อยมีปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
6:30ละยังแจ้งยังแจ้ง จะเป็นประเทศนอร์เวย์แล้วเด้ เออแจ้งหมดมือ <laughs> แค่ก็เนาะ รู้สึกว่าปีนี้มันแบบ6 โมงฮอด7 โมงยังมืดอยู่เนาะ
นั่นก็เป็นจังซี่ล่ะบ่เป็นจังซี่ทุกปี เธอไปอยู่ไหนมาแต่ละปี
แต่ประมาณ6 โมงครึ่งฉันเพิ่งลงมาจากสวรรค์
อือ เธอไปทำอะไรสวรรค์
โอ้ยฉันไปสำรวจโลกมา
โอ้ ตายอยากหวดเนาะ
โอเคเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ เบื้องส่งนี่เพราะว่าสิไปเกี่ยวหญ้านี่ส่งเมื่อคืนแล้วแหละ ส่งเมื่อคืนเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิไปเกี่ยวหญ้า
ลงไปนี่ค่ำซะเนาะ
ลงไปนี่มันก็ค่ำแล้ว แต่คันว่าไปเกี่ยวเขาก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศอีกทีเนาะคันว่าบ่ได้ไปเกี่ยวก็สิจบไปเพียงเท่านี้แล้วเด้อพี่น้องเด้
ยานมื้ออื่นไปตอนเช้าไปเกี่ยวบ่ทัน
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนจังใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายมาเจอกัน EP ต่อไปเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งว่าอัปเดตอ่ะนะตัดหญ้าส่วนยางของเฮานี่จิจักมือน้องแฟดว่าบ่เกิน2 มือปลายก็สิแล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนี้คันว่าเป็นไปได้
มื้ออื่นนี่แป๊บเดียวนึงเพิ่นสิไปฮอดเที่ยง
มื้ออื่นนี่สามหัวมื้ออื่นนะมื้อนี้หัวเดียว
แม่นซะบ่
แม่นมื้ออื่นไอโอสิมาอีกเพิ่นว่านะ
เอาแล้วมีเพิ่นสิได้เงินกันจังเด้อ
บอกไอโอจ้างเป็นมือเพิ่นหาก็ต้องรับเหมาแล้วเด้เพิ่นรับเหมามาจากเฮาละไอโอหันจ้างเป็นมือตอนแรกเพิ่นสิเหมากับไอโอสองคนแล้วมีไอโอเพิ่นโหบ่ฮับแต่ส่วนมาเบิ่งสวนยางก็บ่ฮับแล้วเพิ่นก็เลยมาเบิ่งผู้เดียวแล้วเพิ่นก็เหมาผู้เดียว
อ๋อ
แล้วบัดนี้ล่ะไอโอหันส่วนมามื้อนี้ก็บ่ฮับอีกแล้วเพิ่นก็เลยว่า ส่วนเอาจ้างเป็นมื้อบ่ฮู้ว่าไอโอสิรับปากบ่ได้ยินเพิ่นว่า มื้ออื่นสามหัว เบิ่งกันมาลุ้นกันอีกทีว่ามื้ออื่นสิแล้วแฮบ่สามหัวหรือว่า
โอ้คันสามหัวนี่แป๊บเดียวจังสิแล้วเด้
แม่นโอเคทุกคนไปเอาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อครับแล้วทุกคน